สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับที่มา สาธิตนะครับพี่น้องการใส่ยาถ่ายพยาธินะครับ คาโวมอกนะครับพัวอ้อนนะครับ เป็นยาพยาธิ แบบรัดหลังนะครับพี่น้องใส่ง่ายนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาเบิ่งวิธีการใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ ลุงเราเทเลย
เยอะไหม
ก็ประมาณฝาหนึ่งก็ได้ครับเนี่ย
ใส่ลงไปเงี้ย
ครับ ฝาหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบโลนะพี่น้อง ขวดหนึ่งใส่ได้กับว่า สามร้อยกิโลนะครับ นี่นะครับ เทมาถึงโคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันซึมเข้าเองนะพี่น้อง ซ้ำนี่นะครับนี่ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม
เดี๋ยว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 ให้มันนอนให้มันนอน
เดี๋ยว ลูบๆคำๆนี่ได้หมดเลยนะครับ พี่น้อง
ฝานี่ใช้ได้เลย
ครับ ใส่ง่ายนะพี่น้อง ถือว่าจบนะครับ ขวดละขวดละร้อยนะครับ
เดี๋ยว
ถ้าเฮียจะ
ถ้าเดี๋ยวถ้าไม่ได้ผลไงเดี๋ยวเอา
ครับ
ให้เสียซื้อหลายๆขวด
ครับ
อ๋อมันซึมลงหลังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สามวันออกฤทธิ์ครับ จะไปทำลายระบบประสาทครับ เห็บเหาไร แล้วก็พยาธิครับ ภายนอกภายใน ฆ่าได้หมดเลยนะครับ พี่น้อง ใส่ได้ เบิดนะครับ พี่น้อง ควรระวังกับงัวท้องอ่อนๆนะครับ พี่น้อง เดือนสองเดือนสามเดือนควรหลีกเลี่ยงนะครับ นอกนั้นใส่ได้เบิดนะครับ ท้องสี่ห้าเดือนงัวน้อยงัว ใหญ่นะครับ ใส่ได้เบิดเลยนะครับ พี่น้อง บ่ต้องห่วงนะครับ ใส่ง่ายอีหลีนะครับ เปิดขวดเขย่าเขย่าเปิดขวดแล้วก็เทราดเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวจะซึมเข้าไปภายในผิวหนังเองนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามบ่าวม็อบได้นะครับพี่น้อง ขวดละร้อยนะครับคันใส่นี่ก็ใส่ขวดครึ่งนะครับพี่น้อง ขวดครึ่งนะครับ คันใส่นี่ก็ประมาณขวดหนึ่งสามตัวนะพี่น้อง ใส่ตัวนี้นะครับเนี่ย ขวดหนึ่งใส่ได้สามตัวก็ตกตัวละสามสิบกว่าบาทนะครับ คันว่าสิบหกสิบเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องก็ใส่ขวดหนึ่งไปเลยนะครับ ขวดละร้อยนะครับ ก็ถือว่า ใส่ง่ายนะพี่น้องบ่ต้องไปจับไปหัดไปฉีดยานะครับยากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่คือ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สิ่งง่ายๆนะพี่น้องมือใหม่ก็เฮ็ดได้นะครับ เอามาฝากกันนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ